สวัสดีค่ะ One Day Trip เกาะหลีเป๊ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะกัน เกาะในตำนานที่อยากไปมาเมื่อย้อนเวลาไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนทุกคนนี่บรรยากาศลงเรือเรียบร้อย เกาะรอบๆข้างนะ เกาะแรกที่เราจะไปกันก็คือเกาะไข่ถึงแล้วจ้าเกาะไข่น้ำทะเลใสมาก ตำนานเกาะไข่คือเต่าจะมาวางไข่ที่เกาะนี้เขาบอกว่าทรายมันเย็นมาก แล้วมันจะช่วยให้เต่าเนี่ยวางไข่ได้ดี เราก็แวะถ่ายรูปชิลๆที่เกาะไข่กันก่อนก่อยเสร็จก็มูฟไปที่เกาะหลีเป๊ะกันต่อ
ฮะเล่นน้ำเลยเหรอ
บอกก่อนเกาะหลีเป๊ะที่เราไปถึงเนี่ยจากเกาะไข่เนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะ ถ้าบรรยากาศหรืออากาศสภาพดีก็อาจจะเร็วขึ้น ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแต่ละรอบแต่ละครั้งด้วยมาถึงแล้วเกาะหลีเป๊ะ เกาะหลีเป๊ะวันนี้บรรยากาศค่อนข้างมืดครึ้มเล็กน้อยฝนจะตกคนก็เดินทางกลับเดินทางไปกัน ซึ่งบรรยากาศโดยรวมแล้วเนี่ยวันวันนี้เป็นวันที่เป็นกลางวัน ซึ่งกลางวันเนี่ยในเกาะหลีเป๊ะก็ค่อนข้างจะเงียบ เพราะภารกิจเขาก็จะมีเฉพาะกลางคืนนั่นเอง นี่บรรยากาศทรายขาวหาดทรายใสมาก เดินชมรอบๆเกาะก็จะเจอแบบผู้คนมากมาย รถสามล้อนี้คือเป็นรถปกติที่ใช้บนเกาะเลยตัวในเกาะหลีเป๊ะเขาบอกกันว่าเกาะหลีเป๊ะเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นเกาะของชาวบ้านที่ขายต่อให้นายทุนก็คือจะเป็นเกาะเดียวที่เปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็มีบรรยากาศเที่ยวชิลๆแบบเช็คอินเช็คเอาท์ได้เลย เปิดกลางคืนซะส่วนมากกลางวันก็จะมีไม่เยอะคนไทยก็ค่อนข้างมีน้อยที่เราเจอก็คือ
ไหนร้อยมาหยิบเลย
ส่วนมากก็จะเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะ แล้วก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยรถยนต์ไม่มีนะ เพราะในเกาะเนี่ยมันขับไม่ได้ แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆ ก็จะแบบบรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบนะเพราะมันเป็นกลางวันก็จะเจอชาวต่างชาติ การใส่บิกินี่ใส่ชุดว่ายน้ำเดินบนเกาะลงน้ำตากแดดนี่มันเป็นเรื่องปกติมากๆ คนไทยอาจจะไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่ละคะบรรยากาศก็คือจะเป็นรถสามล้อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือใครมีมอเตอร์ไซค์นี่คือแบบจึ้งแล้วนะในบนเกาะหลีเป๊ะเดินชมบรรยากาศก็จะเห็นค่อนข้างเงียบแล้วร้านค่อนข้างที่จะปิดสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นร้านอาหาร ซึ่งกลางวันคนเดินก็จะมีเล็กน้อยเนี่ยได้เวลานัดหมายแล้วเราก็จะกลับไปที่เรือ เพื่อเตรียมตัวไปทานข้าวอีกเกาะหนึ่งจากเกาะหลีเป๊ะอีกเกาะหนึ่งอีกห้านาทีก็จะไปทานข้าวกัน ซึ่งเกาะอีกเกาะหนึ่งจะเป็นเหมือนลักษณะอุทยานนี่ก่อนไปขอกินไอติมก่อน นั่งเรือไปมาถึงห้านาทีก็ถึงแล้ว เกาะนี้จะเป็นอุทยานที่ปิด ซึ่งลักษณะคล้ายๆกับเกาะหลีเป๊ะเลย แต่ว่าเป็นวนอุทยานลักษณะค่อนข้างเงียบ จริงๆแล้วจากเกาะหลีเป๊ะมาถึงตรงนี้แค่ห้านาที แต่กรณีถ้านั่งเรือของชาวบ้านไปเนี่ยก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ซึ่งปกติแล้วนักท่องเที่ยวเขาไม่ค่อยเดินทางมา แต่เราเนี่ยมาด้วยความแบบไกลตัวแบบ one day trip ก็เลยมาชมเรื่อยๆ จากเกาะนี้เสร็จเราก็จะลงสระไม่ใช่ลงทะเล ดำน้ำดูปะการังก่อนดำน้ำนี่ซักซ้อมเตรียมอุปกรณ์ก่อน ถามว่าดำน้ำเป็นไหม ว่ายน้ำเป็นแต่ดำน้ำดูปะการังไม่เป็นบรรยากาศการดำน้ำดูปะการังคือเราชอบมาก มันว้าวตรงเห็นปะการังแล้วทะเลมันเป็นน้ำลึก เห็นปะการังชัดมาก เห็นปลาการ์ตูนเห็นปลา แต่ปลาวงปลาวาฬอะไรไม่มีนะ เพราะว่าน้ำที่เราไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีลมด้วย แล้วก็จะมีแบบคลื่นทะเลเล็กน้อย ไปกันต่อที่เกาะหินงาม เกาะหินงามเนี่ยเป็นเกาะที่มีหาดเป็นหินงามจริงๆนะ เราว้าวไปอีกเพราะว่าหินล้วนๆที่เป็นชายหาดของเกาะนี้ซึ่ง Amazing มากๆ ไปก็คือนั่งพักพักผ่อนหย่อนใจเล็กน้อย เพราะว่าเหนื่อยจากการดำน้ำเหมือนออกซิเจนก็จะขาดหายไปเล็กน้อย นั่งสักพักสูดอากาศสดชื่นดูบรรยากาศชิลๆ วันที่เราไปมีฝนตกเล็กน้อย นี่คือสภาพการดำน้ำเสร็จก็จะเปียกฝน แล้วก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ถ่ายสักเท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าเราเนี่ยไป one day trip เนาะแล้วก็ถ่ายรีบถ่ายเสร็จ ข้ามมาจากเกาะนี้ก็จะไปเป็นเกาะราวี เกาะราวีจะบรรยากาศสวยมาก หาดทรายขาวธรรมชาติคือดีมาก ยังเจอปูเจออะไรแบบปลาอะไรเงี้ย มีโซนดำน้ำให้ด้วยนะ แต่ที่นี่น้ำอ่ะแม้ว่ากระทั่งริมหาดนะยังลึกอยู่เลยทุกคน และนี่เราก็ดำน้ำเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนชุดอะไรเสร็จอาบน้ำเรียบร้อยเสร็จ move ที่จะกลับไปที่เกาะนะทุกคนก็จะไปท่าเรือปากปารา บรรยากาศก็คือจะมีเรือของนักท่องเที่ยวเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลาในส่วนของเกาะราวีนี้นะ One Day Trip ของเราก็จะจบแล้วนี่ถึงแล้ว ในท่าเรือของปากปารานะ แล้วก็เตรียมตัวค่ะ ทุกคนเตรียมตัวกลับทริปหน้าจะพาไปไหนลองมาคอยติดตามกันดูนะทริปสนุกสนุกมากมายในเมืองไทยลองไปเที่ยวกันดูนะคะ